พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สิบห้าตอน หมื่นแคว้นมาเข้า เฝ้า อ่าวหังโจขุนนางใหญ่น้อยน้อมส่งขบวนเรืออันใหญ่โตออกเดินทางในขบวนเรือมีขุนนางใหญ่ไม่น้อยทั้งฝูกัวกงหยางซุยเฉากัวกงหลี่จิงหลงอดีตขุนนางโซ่ฝูคณะเน่ยเก๋อเจียจิ้น ส่วนขบวนทัพที่คุ้มครองส่งเป็นไพร่พลฐานที่มั่นก่อแก่งคู่ที่อพยพครอบครัวไปยังฐานที่มั่นเทียนเสียนเว่ย มีเรือทั้งสิ้นร้อยกว่าลำ แต่หลังจากที่เห็นเจิ้งเหอ นำเรือใหญ่นับพันลำขึ้นเหนือพวกมันหาตื่นเต้นตระหนกต่อขบวนเรือร้อยกว่าลำไม่ขุนนางทุกระดับชั้นทยอยจากไปคงเหลือเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยของหน่วยซื่อป๋อซือไม่กี่คนก็ตระเตรียมจากไป ท่านดูขบวนของกัวกงแหย่ช่างใหญ่โตนัก คนต่างมีชะตาของตัวเอง ไม่อาจอิจฉาเลื่อมใสได้ ชนชั้นผู้น้อยเช่นพวกเรา ก็มีความสุขของชนชั้นผู้น้อย ท่านดูปีใหม่ใกล้มาถึง อย่าว่าแต่ยิ่งขึ้นเหนืออากาศยิ่งเหน็บหนาวเพียงลมเหนือก็ยากทนทานได้ พวกมันต้องเดินเรืออยู่กลางทะเลหากเผชิญคลื่นลมแรงใหญ่ไม่ใช่อันตรายยิ่ง แต่ก็อับจนปัญญา ต่อให้เสี่ยงชีวิตก็ต้องรุด ถึงเมืองเปิดจริงก่อนวันขึ้นปีใหม่ เพื่ออวยพรต่อฮ่องเต้ คิดเป็นผู้ยิ่งใหญ่หาง่ายดายไม่ กล่าวถูกต้องท่านดูผู้บังคับบัญชาของพวกเรายามปกติยกตนข่มท่านขุนนางในนครหลวงพอมาถึงทุกคนต้องต่างต้องยิ้มประจบน้อมคำนับตลอดเวลายังคงเป็นพวกเราไม่จำเป็นต้องประจบประแจงนั่นก็เป็นเพราะไม่ว่าท่านประจบสอพลออย่างไร ยังคงเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยท่านมาอีกแล้วยังคงกลับไปซื้อหาสินค้าฉลองปีใหม่เถอะพวกเรามีตำแหน่งต้อยต่ำแต่ช่วงปีใหม่สุขสำราญที่สุดทั้งไม่ต้องเข็นสมองจัดหาของขวัญให้กับผู้บังคับบัญชาและไม่ต้องทอดทิ้งบุตรภรรยาไปดื่มสุราเป็นเพื่อนกับผู้อื่นหากว่าพึงพอใจก็ชักชวนสหายหลายคนมาร่วมดื่มกินไม่เช่นนั้นก็อยู่เป็นเพื่อนกับบุตรภรรยาล้วนสำราญบานใจ <laughs> เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยเหล่านั้นสัพยอกหยอกล้อกันเองชักชวนกันจากไป นับแต่ยุคบรรพกาลบรรพบุรุษของกษัตริย์ทังราชวงศ์ซังก็ค้นพบคาบสมุทรชานตุงชาวไหลอี้ซึ่งเป็นชนเผ่าโบราณ ก็รู้จักเดินเรือและกลวิธีในการต่อเรือครั้นถึงราชวงศ์ฉิน มีการเดินเรือออกสู่พ้นทะเลเพื่อค้นหาภูเขาวิเศษทั้งสามลูก หายาอายุวัฒนะให้กับจินซีฮ่องเต้ มีกิจกรรมเดินเรือไม่ขาดสายราชวงศ์สองอพยพลงใต้ สถาปนาราชวงศ์สองใต้ขึ้น ศูนย์กลางการเดินเรือค่อยเคลื่อนย้ายลงสู่ใต้ หลายปีมานี้อ่าวต่างๆของมณฑลชานตุงค่อยกลับคืนสู่ความรุ่งเรืองยามนี้ในอ่าวจอดไว้ด้วยเรือใหญ่สามสิบกว่าลำตระเตรียมออกทะเลเผิงจือจีผู้เป็นเกอเกอพี่ชายของเผิงจือฉีนำผู้คนหลายคนเหยียบย่ำหิมะมุ่งสู่ท่าเรือพอดีพบกับผู้คนที่ออกจากท่าเรือช่วงฤดูหนาวที่ปากอ่าวเงียบเหงาซบเซาบริเวณท่าเรือมีผู้คนไม่มากนักพวกมันเห็นนายน้อยของตระกูลเผิงแต่ไกลจึงร้องทักทายว่าเผิงเศร้าตงซึ่งเป็นคำเรียกนายน้อยแซ่เผิงฤดูหนาวเช่นนี้ยังจะออกเรือหรือเผิงจืดจีพอเห็นผู้มาก็หยุดชะงักเท้าลงประสานมือทักทายว่าหานเหล่าต้าสบายดีคราครั้งนี้พวกเราไม่ได้ออกทะเลเพียงแต่เม่ยฟูซึ่งหมายถึงน้องเขยของเราเตรียมอพยพขึ้นมายังเป่ยจิงท่านพอเห็นว่าฝ่าบาทย้ายนครหลวงมายังเมืองเป่ยจิงหลังจากนี้กิจการเดินเรือทางเหนือต้องเพิ่มขึ้นจึงใช้ให้เราติดตามเม่ยฟูขึ้นเหนือเพื่อปูทางเอาไว้ขอแสดงความยินดีด้วยเม่ยฟูของเผิงเส้าตงเป็นกัวกงแห่งยุคเมื่อเกี่ยวดองกันเช่นนี้ต้องไม่มีปัญหาอยู่แล้วรอจนตระกูลเผิงท่านปักหลักที่เมืองเป่ยจิงพวกท่านต้องช่วยเหลือพี่น้องทั้งหลายสักคราเผิงจืดจีหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> หานเหล่าต้านี่ยังต้องกล่าวหรือทั้งหมดเป็นคนบ้านเดียวกันย่อมต้องช่วยเหลือกันและกันหลังจากสนทนาวิสาสะทั้งสองฝ่ายประสานมืออำลาเผิงจือจีมุ่งหน้าสืบต่อเนื่องจากลมเหนือพัดกระโชกเผิงจือจีต้องใช้ผ้าขนสัตว์ปิดจมูกหันไปสอบถามผู้คนที่ด้านข้างว่าเหล่าแหย่จือนายผู้เฒ่ามาถึงเมื่อใดเพิ่งมาถึงเหล่าแหย่จือกำลังโกรธเกลี้ยวเราจึงรีบไปตามตัวเศร้าตรงมาโกรธเกลี้ยวอันใดยังไม่ใช่เพราะคนแซ่ซีเหมือนนั้นเผิงจือจีทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าเฮ้ยนี่โทษว่าเราได้หรือ เราก็ไม่ทราบว่ามันจะรุดมาที่ท่าเรือชานตุงจอดไว้ด้วยเรือใหญ่ลำหนึ่งเผิงจวงจู หัวหน้าหมู่บ้านตระกูลเผิงผู้เป็นบิดาของเผิงจือฉีสองพี่น้องกำลังเป่าหนวดถลึงตาอย่างโกรธแค้น สีเหมือนชิ่ง นั่งไขว่ห้างอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่า จิบชาอย่างสบายอารมณ์ไม่ยึดถือเป็นเรื่องราวใดเสี่ยวตงผู้เป็นภรรยานั่งกระซิบกระซาบกับบุตรีที่แต่งออกไปทั้งตั้งครรภ์แล้วส่วนหนันเฟยเฟยโอบกอดบุตรีคนเล็กกำลังเล่านิทานให้นางฟังเผิงจวงจูตบโต๊ะกล่าวอย่างโกรธแค้นว่าผู้ใดเรียกท่านมาหรือซี่เหมือนชิ่งกล่าวอย่างปลอดโปร่งว่าเป็นเราเองร้านค้าของท่านเล่าหลายปีนี้เราไม่ได้อยู่ว่างหากแต่ทยอยปล่อยออกไปที่รับไปมากที่สุดก็คือเสี่ยเหล่าไฉเจ้าสัวแซ่เสี่ยแห่งเมืองเป่ยจิงเสี่ยเหล่าไฉที่ว่าเป็นเสี่ยฉวนจงเองเผิงจวงจู่ตบโต๊ะดังกว่าเดิมกล่าวขึ้นว่าท่านขายร้านค้าที่ชานตงให้แก่เสี่ยเหล่าไฉแห่งเป่ยจิงจากนั้นตระเตรียมไปปักหลักที่เมืองเป่ยจิงผู้ใดเชื่อว่าจาผีสางนี้หากว่าตรวจสอบทราบได้ใหญ่ไม่ใช่เผยพิรุธออกมา ซี่เหมือนชิ่งแบมือทั้งสองข้างกล่าวว่าตรวจสอบทราบแล้วจะเป็นไรหากมิใช่เรากับน้องเหวินเสวียนมีความผูกพันลึกล้ำ ยังจะละทิ้งบ้านช่องขึ้นเหนือมาหรือเผิงจวงจูย่อมทราบว่านี่เป็นข้ออ้างต้องสะบัดหน้าไปอีกทางหนึ่งกล่าวขึ้นว่า บนเรือของบิดาไม่มีเสบียงสำหรับครอบครัวของท่าน ซี่เหมือนชิ่งกล่าวว่าเหล่าจวงจูซึ่งหมายถึงหัวหน้าตึกผู้เฒ่าบนเรือใหญ่ของพวกท่านบรรทุกแต่เสบียง เข้าใจว่าเราไม่ทราบพวกเราไม่กี่ปากไหนเลยเป็นภาระได้อีกประการ มันยิ้มกระลิ้มกระเหลี่ยแล้วกล่าวว่าพวกท่านไม่ต้องการหมอรักษาสักคนหนึ่งหรือเผิงจวงจูเชิดหน้าขึ้นกล่าวว่าผู้ใดพิสมัยด้วยพวกเรามีคนทุกสาขาอาชีพยังต้องการหมอเช่นท่านหรือซีเหมือนชิ่งม้วนแขนเสื้อขึ้นกล่าวด้วยความถือดีว่าหากเป็นโรคเกี่ยวกับสตรียังมีคนที่เหนือกว่าเราหรือท่านท่านน่าคลั่งใจแทบตายแล้วหากว่าคลั่งใจตายเรายังรักษาไม่ได้ท่านท่านสร้างความแค้นใจแก่เรานักเอ๊ะผู้หญิงที่เพิ่งเดินผ่านหน้าห้องท้องเรือด้านหน้าเป็นใครช่างงดงามนักเสี่ยวตงกับหนันเฟยเฟยพอฟังพากันเงยหน้าขึ้นเลิกคิ้วถลึงตาร้องเรียกว่าซีเหมือนชิ่งยามคับขันจวนเจียนบ่าวไพร่ของตระกูลเผิงเข้ามารายงานว่าจวงจูซีจูหูหยินมาถึง ซีเหมือนชิ่งกระโดดปลาดขึ้นร้องว่าเยี่ยมู่ซึ่งหมายถึงคำเรียกแม่ยายมาแล้วพลางฉวยโอกาสหลบหน้าออกไป วันชิวอิดขึ้นปีใหม่ต้าหมิงยิ่งใหญ่เกรียงไกลหมื่นแคว้นเดินทางมาสักการะ เสียงมโหรีบรรเลงคชสารห้อยงวงลง ตลับเครื่องหอม รูปเตากับกระเรียนพ่นควันออกมา ภายในวังจัดพิธีการยิ่งใหญ่หยงเล่อฮ่องเต้เสด็จเข้าสู่ท้องพระโรง ขุนนางบุญแม่ทัพบูเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์มากันพร้อมหน้า ท้องพระโรงที่โอโถงกว้างขวางวันนี้คล้ายแออัดอยู่บ้างเนื่องเพราะภายในชุมนุมด้วยทูตานุทูตของประเทศต่างๆทั่วโลกทูตของราชบุตรเทียมู่เอ๋อซึ่งเคยยึดครองตงยาเอเชียกลางกลับซียาเอเชียตะวันตก สถานดินแดนตะวันตกโขกศีรษะคำนับหยงเล่อฮ่องเต้เป็นคนแรก แต่เนื่องด้วยกรมพิธีการต้องแนะนำพิธีรีตองต่อทูตจากต่างประเทศต่างๆขาดการซักซ้อมเท่าที่ควรการโขกศีรษะครั้งแรกไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐานขันทีข้างพระองค์สั่งให้โขกศีรษะใหม่จวบกระทั่งโขกศีรษะเป็นคำรบสามหยงเล่อฮ่องเต้ค่อยโบกพระหัตถ์ให้ไปยังด้านข้าง ทูตของม่านลาเจียอ๋อง พระราชามะละกาก็คุกเข่าลงเนื่องเพราะต้าหมิงไม่เพียงสนับสนุนให้กับพวกมันหลุดพ้นจากการควบคุมของเสียมหลอ ตั้งประเทศเป็นผลสำเร็จ ทั้งแต่งตั้งให้เป็นอ๋องนอกจากนี้ต้าหมิงยังสร้างอ่าวจอดเรือและร้านค้าจำนวนมาก รักษาสภาพศูนย์กลางของทางการค้าแถบนั้นหยางเอาไว้ ทูตของเสียมหลออ๋อง พระเจ้ากรุงสยามก็คุกเข่าลง ถึงแม้ว่าพวกมันสูญเสียม่านลาเจียไปแต่ภายใต้การสนับสนุนจากต้าหมิงชาวเกาเหมียนเขมรกับชาวเจินล่าหรือชาวเจนละไม่กล้าลุกรานพวกมันอย่างเปิดเผยทั้งยังให้สิทธิพิเศษทางการค้าแก่พวกมันทูตของโชซอนเกาหลีก็คุกเข่าลง ที่ผ่านมาพวกมันพึ่งพาประเทศจีนตลอดมาทูตตัวแทนของพวกมันกราบทูลว่าหอดูดวงดาวที่ได้รับพระราชบัญชาให้จัดสร้างตอนนี้สร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ทั้งถวายหญิงสาวเกาหลีมาจำนวนหนึ่งจักรพรรดิญี่ปุ่นที่ต้าหมิงทรงแต่งตั้งซึ่งคืออาชิกงะโยชิซึกุก็คุกเข่าถวายบังคมภายใต้การสนับสนุนของต้าหมิงพระองค์โค่นพี่ชายของตนเองลงสืบทอดอำนาจของบิดาแทนตอนนี้บิดาของพระองค์ก็ถึงแก่อสัญกรรมแล้วพระองค์กลายเป็นผู้ทรงอำนาจที่สุดในประเทศญี่ปุ่นความมั่นคงของอำนาจนี้ต้องได้รับการสนับสนุนจากต้าหมิง เหอหนิงอ๋องอาลู่ไถก็คุกเข่าลงตอนนี้มันอยู่ที่ฐานที่มั่นเซินหยางเว่ยเพียงเป็นประมุขในนามของแคว้นตาต้าตอนนี้แคว้นตาต้าอยู่ภายใต้การปกครองของต้าหมิงแล้วสุนหนิงอ๋องปาถูปัวหลอและขุนนางวาลาจือหุยเจียนซื่อทอทอปู้หัวซึ่งก็คือว่านสงหลิงก็มาเข้าเฝ้าแคว้นวาลาถูกบั่นทอนจนไม่สามารถคงอยู่สืบไป พวกมันต้องแสดงความอ่อนน้อมต่อต้าหมิงค่อยรักษาอำนาจที่มีอยู่ได้ กูลีอ๋องก็คุกเข่าลงข่าวสี่สิบมหาโจรบุกวังหลวงทำให้ประเทศต่างๆเห็นว่าสามารถกลืนกินเนื้อชิ้นมันนี้ลงไปโดยง่ายดายพวกมันต้องการความคุ้มครองจากประเทศใหญ่เช่นต้าหมิง ทูตตัวแทนของผู้นำทางศาสนาที่อำนวยพรต่อฮ่องเต้เจ้าชีวิต ทูตตัวแทนจากโอโจยุโรปได้รับอนุญาตจากฮ่องเต้ให้ทำพิธีรีตองตะวันตก เพียงคุกเข่าลงข้างหนึ่งแล้วจุมพิษพระหัตถ์ของพระองค์ ผู้นำชนเผ่าคนหนึ่งจากสำนักนูเออการตูซือพบว่าหลังจากที่ฮ่องเต้เจ้าชีวิตทรงรับการถวายบังคมพระทัยคล้ายไม่อยู่กับตัวทรงเหลียวซ้ายแลขวาคล้ายค้นหาอันใดหรือว่ารอคอยอันใดที่เชิงบันได ไทจือจูเกาเช่ออยู่ภายใต้การประคองของขันทีผู้หนึ่ง ไทจือออกต้อนรับเหล่าขุนนางและทูตานุทูตร่วมกับพระบิดาที่ซ้ายมือของไทจือยืนไว้ด้วยพระนัดดาจูต้านจี ยามนั้นขันทีผู้หนึ่งเดินถึงเบื้องหน้าจูต้านจีซุบซิบเบาๆอยู่หลายคำจูต้านจีต้องขมวดคิ้วกล่าวว่า ยังไม่มาถึง ขันทีนั้นกล่าวขึ้นว่า ถูกแล้วบ่าวเพิ่งสอบถามดูแต่ยังไม่มีข่าวคราวมาถึง จูต้านจีกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่า หยางซุยผู้นี้ทั้งที่ทราบว่าเส้นทางทะเลช่วงฤดูหนาว ยากสัญจรเหตุใดไม่ออกเดินทางแต่เนิ่นๆกลับคลาดเวลาเข้าเฝ้าฝ่าบาทในสายตาของมันไม่มีเจ้าชีวิตจริงๆไทเจอจูเกาเชอร์ ยืนเป็นเวลานานต้องหลั่งเหงื่อโซมหน้าคลับคล้ายได้ยินบุตรชายตัดพ้ออันใดจึงหมุนตัวไปเล็กน้อยถามว่า เรื่องอันใดหรือจูต้านจีรีบกล่าวขึ้นว่าท่านพ่อหยางซุยยังไม่มาถึงยามนั้นปรากฏขันทีอีกผู้หนึ่งรีบรุดเข้ามากล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าไทจือเตี้ยนเซี่ยไทซุนราชนัดดา เตี้ยนเซี่ย ปากอ่าวเทียนจินส่งข่าวมาเกรงว่า กองเรือของฝูขวากงเกิดเรื่องแล้ว